อุตะ สวัสดีนะคะ happy วันสีชมพูอุ๊ มี เอ็ก อี อันนี้ซูมไกลๆเด็กๆก็จะเห็น สวัสดีนะคะ ชื่อพี่เอลีนะคะ
流星雨在海里漂浮，
สวย สวยได้ทุกมุม เพราะอะไรจ๊ะอย่าไปบอกใครล่ะ
看起来比现
เอลี่เฮิร์บ นี่ไม่ได้ขายเลยนะ แค่อะไร
努力的追求
แค่อะไรคะเด็กๆ
他的
คุณแม่
爱，当终于就像个仙
พี่ๆเพื่อนๆ ก็มันสวยอ่ะ อ่ะอยากดูป้าเอลิโชว์จักรแหล่
要记得
ใช้สีส้ม ทา มันเริ่มเนียนขึ้น
别让自己心痛，还要记得
จะมาหุย
难过，
เอาแล้วเดี๋ยวเราตอนท่อนสั้น
因为我就
ท่อนสร้อย แล้วไงนะ I 就是爱你就是me เอ้า รักก็คือรัก
你也能不会懂，
หลงก็คือหลง พอยัง
因为我就是这些
อ่ะ ถือสินค้าดีกว่า บอกใครอ่ะ
的情雨心碎了
ตัวเจ๋งๆอ่ะโอ้ยมันมีหลายตัวเด็กๆ
满满的
อยากเห็นไหมอยากเห็นครบไหมคะ นี่สามแล้วนะ มีสีเขียว มีสีทอง มีสีฟ้าด้วย
我自己从来未学过，
เห็นปะ เห็นปะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไง
的伤害了我的心，
ก็อันดับแรก ตอนนี้โปร
我的心被你打动，带着
ซื้อสองตัวนี้ แถม ทำไมทำไมสองตัวนี้
那距离的毒药，嘴里说爱，心里关怀，
มันฟูผิว มันจะ มันฟูเลยอะ
最后不在乎让我消失了，
มันฟูผิว ที่ลึกให้ตื้น
而我也应该放弃你，
เห็นป่ะ เห็นป่ะ พอเข้าแอปช่วย
收回了自己说的坏话。
สวยผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้ ฮูเฮอ จะบุจะบุแล้วไงต่อ I 就是 I มี就是มีเอ้าสวยสวย
与命也能不
ชอบอะดิ สวยชอบดอกไม้อีกอะดิ
因为我
อืม อดเม้นเลยเนาะ
这些
ส่งความรู้สึกมา อ่ะ
心碎了满满的
สองตัวนี้ แล้วก็ป้าไอรีนะคะ ก็แถม
爱就是爱，
ตัวนี้ ไม่ต้องไปศัลยกรรม
你就是命。如果问
ไม่ศัลยกรรม ห้าสิบ
不会
สวยเป๊ะตึง
因为我就是
อันนี้เรื่องจริงถ้าเชื่อนะคะ ถ้าเชื่อนะ ทักไลน์
雨心碎了
เดี๋ยวจะเอาไปลงในเฟซ
海里。
อืม เพราะมันสวยทุกวันอะ ดูแลหุ่นด้วยนะคะ ดูแลผิว ไปละเด็กๆ ไปแล้วนะคะ ทุกๆคนรักนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคนเลย ชื่อพี่เอลินะคะ ชื่อป้าเอลินะคะ ห้าสิบแล้วบวกๆ รักทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน